สวัสดีครับ AIS PLAY ขอนำชมมาที่สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเพื่อชมศึกบอล M150 แชมเปี้ยนชิพหรือว่าไทยลีก 2 ประจำฤดูกาล 2022-23 ครับวันนี้เป็นการเจอกันของจ่าฝูงอยุธยายูไนเต็ดเจ้าบ้าน รับการมาเยือนของอุทัยธานี FC นะครับ เริ่มเกมครับ ทีมเยือนอุทัยธานี FC ครับได้เขี่ยลูกเริ่มก่อนครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับสวมชุด ขาวล้วนนะครับ เคนโตนากาซากิจ่ายทะลุช่องแล้วก็ถึงด้วยแล้วก็โดน ปั๊มล้มลงไปโอ้โหเป็นจุดโทษครับ อุทัยธานี FC ครับโอ้โห ดูอีกทีครับจังหวะแทงทะลุช่องไม่ล้ำหน้าครับริคาโดซานโตสถึงบอลก่อนครับแล้วก็โดนกระแทกล้มลงไปครับชัดเจนเลยครับจังหวะนี้ปรินเสียท่าเลยครับนี่ครับน้ำหนักพอดีพอดีครับบอลจากเคนโตะ แล้วก็ถึงบอลก่อนครับ สัญญาณมาครับ ริคาโดซานโตสดวลกับปรินย่องเข้ามาแล้วก็แปะโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับอุทัยธานี FC เจ้าบ้านขึ้นนำไปแล้วครับจากริคาโดซานโตสครับโอ้โห ชมอีกทีครับปรินเนี่ยพุ่งไปถูกทางครับ แต่ว่าจังหวะสังหารของริคาโดซานโตสมุมแล้วก็แรง ข้อเลยครับ ไปไม่ทันจริงครับปริน เปิดเตะมุมเข้ามาแล้วก็ผ่านไปหมดจังหวะชาจะจ่อยโอ้โหยังเซฟแล้วซ้ำอีกทีโอ้โหไม่ได้ประตูครับโอ้โหอยุธยายูไนเต็ด โอ้โหเซฟจากเส้นเลยครับ โอ้เป็นทางพระพลจันทร์สุวรรณครับดูอีกทีครับลูกเตะมุมผ่านไปหมดแล้วมันชุลมุนกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้ซัดจ่อครับโอ้โห ลูกยิงของคาสุกิบุราคามิถูกปฏิเสธจากเส้นประตูโดยพระพลจันทร์สุวรรณครับ นี่ครับหาบอลไม่เจอ บอลผ่านบุญเกียรติไปแล้วครับแต่คนที่ยืนคุมเส้นอยู่พระพลยืนได้ถูกจุดพอดีครับ จ่ายตัดแนวรับมาชิเกสโรมีพื้นที่ตักโด่งมาเลยไปหมดแล้วก็ได้จริงด้วยเสกสิทธิ์โอ้โหบอลไปตรงตัวของบุญเกียรติล้มตัวรับไม่ได้ครับบอลตามช่องมา พิชิต หยอด มาแล้วก็มาตามนัดด้วยครับสำหรับทางเสกสิทธิ์แต่ว่าจังหวะยิงนี่มันเบาเกินไปแล้วบอลไปตรงตัวของบุญเกียรติครับ เปิดเข้ามาตรงกลางแล้วก็ได้สับโดยพิชิตเกษโรบอลไปตรงตัวของบุญเกียรติวงศาแจ่มแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับอุทัยธานี FC บุกมานำเจ้าบ้าน อยุธยายูไนเต็ดอยู่ 1-0 ครับ มีเวลาได้ตั้งป้อมเปิดลึกแล้วก็ได้โขกแล้วโอ้ข้ามคานครับ เปิดลึกและสวยครับโอ้โหแล้วก็มงย้อยจะให้เสียบเสาไกลครับแต่ว่าบอลมันแรงเกินไปบอลข้ามคาน กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับเกมรุกของอยุธยายูไนเต็ดบอลมาที่กุสตาวินโย ได้ขาดวนหน่อยฮะ เพื่อน overlap ไปไม่เปิดแล้วก็ได้จริงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับอยุธยายูไนเต็ดจากโจเซ่วิลสันครับโอ้โหได้เร็วเลยครับ ดูอีกทีนี่ครับ เพื่อน overlap แต่ว่าไม่จ่ายครับเลือกที่จะกึ่งยิงกึ่งผ่านไปหน้าประตูครับกุสตาวินโยแล้วก็โจเซ่ดิสันมาตามนัดเลยครับวิ่งมาสกิดบอลเปลี่ยนทางครับ นี่ครับสอดมาแล้วก็สกิดบอลเปลี่ยนทางกุมตะข่ายไปเลยครับสุดปัญญาที่บุญเกียรติวงศาแจ่มจะเซฟไว้ได้ครับโอ้โห มาดูว่าจะทำแอสซิสต์ที่11ในฤดูกาลนี้ได้หรือเปล่าเปิดมาแล้วก็ได้โขกโอ้โห ยังไม่ได้ประตูครับบุญเกียรติเซฟไม่ได้จังหวะ2งัดมาอีกทีคราวนี้ได้โขกโดนไม่ดี ยังเคลียร์ทิ้งไม่ได้ครับแนวรับของอุทัย จักรพันธ์เปิดอย่างแม่นเลยครับแล้วก็ได้โขกคนเดียวไม่มีตัวประกบมงดีแล้วนะครับแต่ที่ดีกว่าก็คือบุญเกียรติครับ บินเซฟ ไว้ได้อย่างสุดยอดเหลือเกินครับจ่ายไปที่จักรพันธ์ได้เลี้ยงจี้ดวลกับวัฒนาเจอกันทั้งเกมครับคู่นี้เปิดหยอดมาแล้วก็ได้โขกโอ้โห ไม่ได้ประตูครับลูกมงจังหวะนี้ของ ทาง คับฟ้าครับดูอีกทีครับ จักรพันธ์ดึงจังหวะแล้วก็ตักไปมาจากด้านหลังไม่มีใครประกบด้วยครับโอ้โหแต่ว่ามงหลุดกรอบออกไปเฉยเลยครับคับฟ้าบุญมาตุนนี่ครับ เท้าซ้ายไม่ถนัดก็จริงครับแต่ว่าเปิดได้น้ำหนักพอดีพอดีเหลือเกินครับจักรพันธ์พรใสครับแล้วก็มาตามนัดด้วยครับโอ้โห คับฟ้านักเตะที่ยิงฟรีคิกแล้วก็เล่นลูกตั้งเตะได้ดีครับพระพลวิ่งเข้ามาปั่นโค้งแล้วก็โอ้โห นึกว่าหายแล้วครับดูอีกทีครับจังหวะปั่น เจ้าตัวเหมือนจะหลอกยิงเลยครับ ข้ามปรินไปแล้วครับแต่ปรินก็ถอยไปเช็คเหมือนกันครับว่าจังหวะนี้เนี่ยถ้าฮุกอีกทีเนี่ย โค้งกว่านี้อาจจะเป็นประตูขึ้นนำก็ได้ครับ เปิดเข้ามาแล้วก็โอ้โหได้ตวัดยิงยังไม่พ้นอะไรอุปถัมภ์ยิงยังติดอีกทีโอ้โหเป็นพิชิตครับยืนอยู่ตรงนั้น ดูอีกทีครับเปิดเข้ามาแล้วก็ได้ตวัดยิงโดยกาฟาดูรุซิปี้จังหวะ2อุปถัมภ์ได้ยิงอีกทีแต่ติดพิชิตเกษโรครับโอ้โห เคนโตเปิดเข้ามาแล้วก็ได้โขกโอ้โห ลูกโป่งของธนพลครับข้ามคาน ดูอีกทีเปิดแม่นด้วยได้ยืนโขกคนเดียวครับโอ้โหแต่ว่ากดไม่ลงครับ ธนพลกลางโสภาครับโอ้โห วิทยาวางไปพื้นที่ว่างอานนท์ครับข้างหน้ามีเพื่อนอยู่เปิดเข้าไปแล้วก็ได้แปะโอ้โหไกรลาศปัญญาโรจน์บอลเบาไปเข้ามือของบุญเกียรติวงศาแจ่มครับไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ โอจากปากประตูมาถึง อีกปากประตูของอีกหนึ่งทีมครับอานนท์เปิดไปแล้วก็เดชพงศ์สกัดไม่ดีครับไปเข้าทางไกรราชแปรเบาเกินไปตัดไปได้เจโต้แล้วไกรราชข้างหน้าโดน อ้าวแถวพุทธศิลป์ไม่ให้เล่นต่อครับเป่านกหวีดหมดเวลาไปเลยครับจบเกมอยุธยายูไนเต็ดครับเสมอกับอุทัยธานี FC ไป1-1แบ่งกันไปทีมละ1แต้มนะครับ